กราบสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ สบายดีสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อน พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง ในยามกะแลงๆ เติบแล้วแหละเนาะพี่น้องเนาะ กะหากะมาตั้งแต่ไปส่งหมูนำบ่าวดาวบ้านนา แล้วกะเมือส่งน้องน้ำเนาะ เพราะว่าบ่าวดาวบ้านนานะมาซื้อหมูกับน้องน้ำแหละ บ่าวดาวบ้านนาผัดแก่หมู ก็เลยเมือส่งน้องน้ำ หากะกลับมาพี่น้องเอ้ย กลับเมือแล้วก็เว้าเรื่องเวียกเรื่องงานหลายอย่างแน่เนาะ ป้าเพิ่นก็ว่า บัดกินดองหั้นนะพี่น้อง บัดกินดองนะป้าเพิ่นว่า อยากออกกินอยู่นา มันสะดวกสบายเพิ่นว่า ก็เลยคุยกับเพิ่นหลายๆ อย่างเนาะพี่น้อง FC เพิ่นก็เม้นมาว่า น้องแคท กว่าสิได้แต่งดองกัน มีหลายๆ อย่างเนาะ แม่นพี่น้อง กว่าสิได้แต่งดองกัน มีหลายๆ อย่าง บ่ว่าสิเป็นหมูขอบเขยเนาะ งัวเป็นงัวตาย พี่น้อง งัวเป็นกะโตหนึ่ง งัวตายกะโตหนึ่ง รวมเป็นสอง รวมเป็นสอง งัวเป็นงัวตาย แล้วก็มีควายหมากทุนอีกได้พี่น้องเอ้ย มีควายหมากทุน ควายหมากทุนนี่คือแนวใด คือแบบว่าทางฝ่ายชายให้คือเก่าเนาะ แต่คู่มื้อนี้ควายมันก็บ่ค่อยมีแล้ว เพิ่นก็เอางัวแทน ก็เลยว่างัวเป็นงัวตายเนาะ ประเพณีทางเฮา ก็ FC เพิ่นถามมาว่า น้องแคทหมูคือแพงแท้ มันโตใหญ่พี่น้อง มันโตใหญ่ ราคา 2,700 ซื้อหมูขอบเขยบ่าวดาวบ้านนามื้อนี้นะพี่น้อง ราคา 2,700 บาทเนาะ เป็นเงินไทยนั่นแหละพี่น้องเอ้ย 2,700 บาท เดือนลาว และ FC เพิ่นว่า เดือนลาวกับเดือนไทยก็นับถือเหมือนกัน แม่น นับถือคือกันพี่น้อง นับถือคือกัน ก็น่าสิเป็นเดือนหน้านี่แหละเนาะ อันงานแต่งบ่าวดาวบ้านนาก็ได้ น่าสิเป็นเดือนหน้า เดือนหน้านี่แหละพี่น้อง เดือนนี้ก็เดือนหยังพี่น้อง น่าสิเป็นเดือนหน้า หมูน่ะราคา 2,700 บาทเด้อพี่น้อง ราคาหมูที่ซื้อสิไปให้เขาเจ้ามื้ออื่นน่ะเนาะ สิไปให้เขาเจ้า 2,700 บาท FC เพิ่นก็ว่ากินที่เดียวกันเถอะ สงสารลูกดาว มันเป็นประเพณีได้แม่เอ๋ยเนาะ มันเป็นประเพณี ทางฝ่ายชายก็ต้องจัด ฝ่ายหญิงก็ต้องจัด มันเป็นประเพณีเนาะแม่เนาะ ประเพณีของลาวเฮา ทางนี้เฮาก็ต้องเลี้ยงเอื้อยเลี้ยงน้องเลี้ยงแขก แล้วก็มี FC เพิ่นถามกันเข้ามาว่า หมูที่เอาไปขอบเขยน่ะ เพิ่นเลี้ยงไว้หรือฆ่า ฆ่าเด้อพี่น้อง ฆ่าสู่เฒ่าแก่แนวโฮมที่ไปเว้าค่าสินสอด หรือว่าทุกๆคนที่มาในงานแหละเนาะ ฆ่าสู่เพิ่นกิน แม่นฆ่าหมูเด้อพี่น้องเด้อ หมูที่เอาไปขอบเขยน่ะ ฆ่าพี่น้อง บ่ได้เลี้ยง ฆ่า แล้วก็เพิ่นก็ถามกันเข้ามาอีกว่า ไม่บอกทุกคนได้ไหมตามหมู่บ้าน มันก็มีแต่ญาติพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่ญาติพี่น้อง เฮาก็จำเป็นต้องได้บอกเด้พี่น้องเอ้ย แต่ว่ามื้อไปสู่ขอนี่ก็บอกบ่หลายปานใดก็ได้ บอกแต่ญาติแบบใกล้ชิดเนาะ มื้อไปสู่ขอนี่ แต่ว่ามื้อแต่งเฮาต้องได้บอกเบิด คนในหมู่บ้านเนาะ น่าจะเดือนหน้านี่แหละพี่น้องเอ้ย เดือนหน้านี่แหละงานแต่งบ่าวดาวบ้านนานะ ก็ยังหลายอย่างที่เพิ่นยังบ่ได้เนาะ มื้อนี้ก็แล่นมาให้พาไปหาหมู เฮาก็พาไป มันผัดกะทันหันเลยเนาะพี่น้องเนาะ หาหลายหม่องก็บ่ได้ เห็นตัวใหญ่ราคา 2,700 บาท เพิ่นก็เลยว่า เออ สู้ได้ เฮาสู้ได้ เอาตัวนี้แหละ เฮ็ดแนวใดแหละ มันจำเป็นแล้ว เพิ่นว่า มันจำเป็นแล้ว มันกะทันหันแล้ว ก็เลยตัดสินใจเพิ่นเอาเนาะ 2,700 บาท ก็ยินดีนำอ้ายเนาะ เพิ่นในนามอ้ายได้พี่น้อง บ่าวดาวบ้านนานะ ในนามอ้ายของเฮา เพราะว่าเพิ่นเป็นลูกป้า ในนามอ้าย ก็ยินดีนำเพิ่นเนาะ สิสร้างครอบสร้างครัวใหม่ ยินดีนำเนาะ เพิ่นก็บอกว่ามื้ออื่นให้ไปนำ เพิ่นก็บอกให้ไปเบิดสองหั้นแหละ หากคือสิได้ไปคนเดียวพี่น้องเอ้ย คันได้ไปก็สิได้ไปคนเดียวนี่แหละ บ่าวไข่ก็ยากงัวเนาะ พู้นแหละงานแต่งพู้นแหละจั่งสิได้ไปเบิดสอง เพราะว่าบ่ไปเบิดสองบ่ได้เด้ งานแต่งนี่บ่าวไข่เป็นเขยพี่น้อง เป็นเขยต้องไปเฮ็ดอยู่ครัวกิน คันเป็นเขย ทางเฮานะงานแต่ง งานแต่งทางฝั่งลาวเฮาเนาะพี่น้อง เพิ่นใช้เขย ใช้เขยใช้ไพร่แต่งอยู่ครัวกิน แล้วก็ญาติพี่น้องซ่อยกันเนาะ ก็จุดหลักๆ แต่งอยู่ครัวกินแบบซอยซี้นซอยหยังน่ะนะพี่น้อง ฮับแขกฮับหยังก็ส่วนหลายเพิ่นก็สิใช้เขยเนาะ เขย คือบ่าวไข่นี่ก็ได้เมือแล้วนี่ บัดงานแต่ง ตามนั้นแหละพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณ FC ทุกๆ ท่านที่คอยเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้เฮา แล้วก็ทีมงานของอ้ายบอยทุกๆ คนเนาะ มาโดยตลอด ขอบบุญขอบคุณหลายๆ บ่าวไข่เพิ่นมาแต่เลี้ยงงัวตลาด เฮานะยังบ่มีมื้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ยังบ่ได้มื้อ หาเงินซะก่อนเนาะ ให้หาเงิน ให้เก็บเงินซะก่อน จั่งสิเว้าเรื่องแต่งดอง เฮาก็ยังบ่แล้วได้พี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้แล้ว ให้หาเงินซะก่อนเนาะพี่น้อง ตั้งหลักตั้งแหล่งซะก่อน จั่งสิเว้าเรื่องแก้วเรื่องดองเนาะ แต่ว่าบ่าวดาวบ้านนาเพิ่นก็พร้อมแล้วเพิ่นว่า สู้หมอว่า ครั้งเดียวในชีวิต บ่มีก็หาหมอว่า ก็ยัง หมูขอบเขยไปแล้วก็ยังนะพี่น้องเอ้ย ยังงัวสองโต ยังงัวสองโตให้เขาเจ้านะ งัวไปให้เขาเจ้าฆ่าโตหนึ่ง ฆ่ามื้อกินดอง แล้วก็งัวเป็นโตหนึ่งเนาะพี่น้อง แล้วก็งัวกินทางเฮาอีกเด้พี่น้องเอ้ย ยังหลายหลายอย่างนะพี่น้องเอ้ย งานแต่งทางนี้เขาเจ้าผัดกินงัวพี่น้องเอ้ย หมูขอบเขย หมูนะเอาไปขอบเขย แต่ว่าหลักๆ นะงัวพี่น้อง งัว ลงแม่งัวโตควายได้ งานแต่งทางลาวเฮาเนาะ ค่าดองเพิ่นก็เจ็ด โอ้ย ขอโทษขออภัยพี่น้อง ค่าดองเพิ่นน่ะก็ 90,000 ถ้วนเบิด หนักสมควรพี่น้องเอ้ย ผู้บ่มีกันเนาะบ่จักสิซื้อหมูซื้องัว เลี้ยงเอื้อยเลี้ยงน้อง เบิดหลายพี่น้องเอ้ยเฉลี่ยแล้ว สำหรับบ้านนอกของนาเฮาเนาะถือว่าส่ำนี้ก็ถือว่าหนักสมควรแล้วพี่น้องเอ้ย จะปล่อยงัวบ่เฮ้ย
ถูกไปแล้วปล่อยนะ
เฮาก็สิได้อำลาพาจากไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ พบกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้น้องแคทแหน่เด้อพี่น้อง พบกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย พุ้นแหละมื้ออื่นก็คันได้ไปก็สิ ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะงานสู่ขอน้องน้ำ กับบ่าวดาวบ้านนาบัดนี้น้องน้ำก็สิได้มาเป็นป้าเลยเนาะเฮา เป็นป้าบ่าวไข่ก็ต้องเอิ้นน้องน้ำนะป้า เฮาก็ต้องเอิ้นเอื้อยเพราะว่าเฮาเอิ้นบ่าวดาวบ้านนาอ้ายเนาะ พบกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี
ไก่ตัวหนึ่ง